ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าแปดจากสถานีน้ำตกปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าจอดสถานีธนบุรีนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลาเย็นแล้วนะครับ ก็หลังจากที่วันนี้ไปประจนภัยมาทั้งวันนะ <laughs> ก็เหนื่อยใช้ได้เลยนะ โอเคมาแล้วนะครับ หัวรถจักรอัลสตอมนะครับเครื่องแคทหมายเลขสี่สองสองเจ็ดนะครับ โอ้ตู้แรกว่างเลยนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีธนบุรี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Thonburi Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.